อืมครับแต้มหนึ่ง มีแต้มเหรอครับ เบิ่งครับตัวเนี่ยจ้ะ ห้อยดิ้นไหม โอ้ตัวนี้ถือว่าใหญ่ครับครับตัวนี้ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระ พบพ้อกันยามมื้อเช้าแล้วครับมื้อนี้ เอามายามกับดักหนูเฮาแล้วครับที่เฮาดักไว้ ไปเบิ่งน้ำกันเลยครับมื้อนี้ว่าเฮาสิหมานบ่หมานนะครับหลังแรกของเฮาอยู่นี่เลยครับ หลังที่รีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งแล้วครับเนี่ยหลังเนี่ย ดูหมายที่ว่าห้อยกัดนะครับ นะครับหมายที่ว่าห้อยกัดเมื่อวานเนี่ย หนูหลังแรกกับน้ำเราต้นเนี่ย เป็นหนูอหย่างไรเนี่ย หนูท้องขาวครับ หลังแรกของเขาหนูท้องขาวครับเมื่อเนี่ย หลังแรก หนูท้องขาว วันนี้ใส่เป็นเกาะเป็นดอนครับ ใส่ บ่เป็นแถวเป็นระเบียบคือเก่าเลย ยานได้ยามเทละช็อตละช็อตอยู่แล้วครับมัน ว่าใส่ไว้ห่างไกล ห่างกันหลายครับ หนูขั้วรุ่นน้อยๆแล้วครับได้ไปเมื่อคืนก็หลายตัวอยู่ อืมนะครับ หลัง อืม ที่เขารีวิวถ่ายไปนะครับ ที่เมื่อวานผมถ่ายไปเนี่ยเดี๋ยวโตมาอยู่เถอะ ครับ เหยื่อจะหายไปไสบ่ ครับ ลุ้นนำกันหลังต่อไปสองแต้มครับสำหรับเช้านี้ หลังนี่บ่มาเลยครับเงียบ ขี้ใต้หลังนี่บ่ลันครับอยู่คือเก่า เห็นแต่ข้าวโพดวางอยู่ครับหลังนี่ ครับข้าวโพดมาก่อน เอ้ยหนูทองขาวครับ ตัวก็งามอยู่หรอกครับหนูทองขาวก็ได้ อืมไม่กัดบ่เนี่ย มุนอีเล่เลย บ่มาครับ อันนี้บ่มา อืม นี่หนูยังอะไรเนี่ย หนูท้องขาวอีกแล้วครับ ท้องขาวแพ่แว่ โอ้ หนูท้องขาวครับแต้มนี่ก็ได้ ครับ ดึงขึ้นไปพุ่นแล้วครับ ตัวนี้ห่างแน่จักหน่อย อืม เห็นแต่เม็ดข้าวโพดวางอยู่ กลับไปใส่ละ ครับเห็นข้าวโพดอยู่เม็ดหนึ่งเดี๋ยวแก้ก่อน มีแต้มเหรอครับ โอ้โห แต้มงามอยู่ครับ แต้มงามอยู่ติดไม้ไม้เลยต้นน่ะ ครับแต้มงามอยู่ โอ้ เบิ่งครับตัวเนี่ยจ้ะ ห้อยดิ้นไหม เอาครับห้อยดิ้นเด้อเนี่ย ใส่ไปถึงเนี่ย โอ้แต่ครับห้อยดิน ห้อยดินบักดินนั่นเลยครับ อากไงมาแล้วครับตัวหนึ่ง โอ้ตัวนี้ถือว่าใหญ่ครับครับตัวนี้ ใหญ่อยู่ ไปครับ แต้มใหญ่เข้ามาแล้ว <laughs> ครับเบิ้งแต้มใหญ่เขา อ๋อเริ่ม มีแต้มใหญ่ไหมเห็นแล้วครับ นี่เป็นยังไงนะมา โอ้ ก็คือ เป็นป่าไอ้หญ้าคอมมิวนิสต์เนี่ยครับป่าข้าวโพดที่หักแล้ว ครับอาจจะเป็นหนูคัวหนูน้อยนี่แหละครับหนูใหญ่บ่ค่อยหลายดอก เพราะเป็นป่าแบบเนี้ยครับ ส่วนมากสิมีหนูน้อยหนูใหญ่ก็มีห่างๆหนูคัวเนี่ยหนูท้องขาวเนี่ยไปสละครับหนูพุกน้อย หนูแผงก็ดีห่างๆ หลังนี้ฉีดใต้ มิด อืม อืมกลับหายไปซะละ หนูอย่างเนาะ อืม พุกน้อยครับ งามอยู่ครับหนูพุกตัวเนี่ยใส่งามๆอยู่ เหลืออยู่นี่หลังสุดท้ายครับในชุดนี้เราก็จะขึ้นไปถึงพุ่น อืม หลังสุดท้าย ครับมึงหนูอีหยัง นี่นะครับผมวางไว้ถึงพี่ได้กลับ อืม ท้องขาวอีกแล้วครับ พุ่นละครับผมว่าที่ขึ้นไปพุ่นแล้วมันเป็นโน้นครับมันเป็นสันโน้นเขาจะไปทายพุ่นอีกเนาะครับเนาะไป มาหอดไม้นี่สองหลังครับหลังนี่ <laughs> ไม้นี่มีสองหลัง อ๋อสองหลัง ลั่นตัวละครับหลังนี่ นะครับ วางไว้เนี่ย หนูต้องขาวน้อยครับ <laughs> อีกหลังนึงอยู่ข้างกันนี่แหละครับเราก็จะขึ้นไปถึงป่ามันพุ่นเลยป่ะเนี่ย พุ่นละครับถึงยอดพูนป่ามันอยู่ถึงยอดพุ่นครับ รุ่นหลังนี้น้ำกันก่อน หลังนี้เราก็จะขึ้นไปถึงพุ่นเลย หลังนี้บลันครับ เอาละครับจังใดกับพ่อพ่อกันถึงป่ามันพุ่นละครับบ่เนี่ย บลัน ไปครับพุ่นพ่อกันถึงป่ามันบ่ ครับมาหอดป่ามันที่ผมว่าแล้วไปครับไปรุ่นหลังแรกน้ำกันเลย หลังนี้เมื่อคืนนี่ก็นำนะครับเมื่อคืนนี่ก็ได้อยู่ เสามาเงียบครับ ยางขึ้น ยางขึ้นโน้นครับ บอลันครับหลัง หลังนี้เห็นตัวอีกแล้วครับ หมดเจาะ หนูพุกตัวงามอยู่ครับเนี่ย แต้มงามเลยครับแต้มเนี่ย ขึ้นมาถึงสันโน้นแล้วครับผม ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นครับ กำลังสวยงาม หลังแรกอยู่นี่สองหลังครับ แรกเป็นยังไง หลังแรกโบราณครับ หลังสองเป็นยังไงล่ะ โอ้โบราณคือกัน สองหลังไม่ได้การเลย ไม้นี่คนใส่หลายครับ ไม้นี่เจ้าของที่เพิ่นก็ใส่หลาย อืมครับแต้มหนึ่ง พุกตัวงามๆเลยครับ โบราณครับ อืม อันนี้ก็โบราณอีกครับ อืม เหลือบ่กี่หลังหรอกครับ <laughs> สี่หาหลังนี่แหละมั้ง โอ้ยมื้อนี้บ่หมานปานใดครับเบิ่งแล้วอาการแล้ว หนูตัวน้อยตัวใหญ่บ่ค่อยได้ ตัวก็ได้อยู่ดอกสิบยี่สิบตัวยี่สิบกว่าตัวอยู่ดอก คืนเขาก็ได้ไปสิบสิบเอ็ดสิบตัวติ ลั่นครับ อืมได้เพิ่มมาอีกแต้มหนึ่งแล้ว <laughs> โอ้หมด ครับ แต้มงามๆอีกแล้วครับ ดวงบ่ดีแต่ตอนขี่รถมาเมื่อวานนี่แล้วผมอ่ะ <laughs> ขี่รถมาดีๆจังไหนยังอันเพิ่งว่าตอดตาวะนี่แหมโอ้ผมละ เงือดหลาย <laughs> วันนี้ บ่หมานบ่วะเป็นอีหลี บ่ค่อยหมานปานใดแต่ว่าก็บ่ขาดแรงขาดง่ายดอกครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ อืมครับ ห้อยหนูน้อยมากินข้าวโพดเล่น ตัวบ่ใหญ่ปานใด มากินซ้ำเนี่ยมันจังบ่ลั่น ถ้าตัวใหญ่ๆเนี่ยมันสิลั่นแล้วครับ อีกบ่กี่หลังดอกครับรุ่นน้ำกันไป อ๋อ หลังนี้บ่ลั่นครับบ่มา หืม อืม ครับวางกลับไว้มองนี้ มีตัวละครับมาลุ้นกันว่าสีเต็มใหญ่เต็มน้อยครับ เงี้ยขีดใต้ นะครับ หมด แต้มงามอยู่ครับ พุกน้อย น้อยกำลังงามๆนี่แหละครับ เหลือสองหลังสุดท้ายครับมาลุ้นสองหลังสุดท้ายน้องกัน เราก็สิลงไปสรุปผลงานกับทีมงานแหละครับ เบิ้งมื้อนี้ คลิปที่แล้วเขาได้ เจ็ดสิบสี่แต้มครับ เบิ้งมื้อนี้เขาสิได้จักแต้ม ทีมงาน ก็มาน้ำกันหาคนคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ หลังสุดท้ายรุ่นอีกจักแต้มเนี่ย ครับหลังสุดท้ายเขา ทางทางเขียวเพิ่นนี่แหละ ครับก็ขึ้นมาเป็นพื้นราบแล้ว ผมก็สิได้ย่างลงแล้วครับบัดนี้โอ้หลังสุดท้าย บ่ถือครับ ก็เอาเป็นว่าเขาก็สิไปพบพ้อกันกับทีมงานตอนสรุปผลงานพุ่นละครับบัดนี้ มีพานใหญ่พานเอี่ยม พานออบพานไก่แจ้ล่ะครับรออยู่ทั้งล่างหมดแล้วครับ ไปครับพบพ้อกันกับทีมงานเลยครับ ไปสุดแล้วครับ มาเบิ่งผลงานการหาหนูของเฮามื้อนี้ครับถึงกับกับดักเฮาก็ หาคนครับ ดักหาคน มื้อนี้ผลงานก็ซ้ำที่เห็นนี่แหละครับเดี๋ยวสินับให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับ ตัวใดพันแจ้มานับดูตัวใด
นับแถวๆถึงนับไป
นับนับแถวพุ่นไป
ออกเสียง หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด
เสียงดังๆ
สามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดไปฟังเพื่อน
กระถางไป
แปดสิบเอ็ดแล้ว
แปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้าแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแปดสิบเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เก้าสิบห้าเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ด
สรุปแล้วมื้อนี้ของเขาก็คือเก้าสิบเจ็ดแต้มครับ ทำผลงานได้ดีครับได้ดีกว่าทุกเที่ยว เที่ยวนั้นเขาได้แปดสิบสี่ เที่ยวที่แล้วคลิปที่แล้วนี่เขาได้
เจ็ด
เจ็ดสิบสี่เนาะ ผลงานของเขาก็ถือว่าดีขึ้นเริ่มดีขึ้นแล้วครับสถิติเริ่มดีขึ้น
เพิ่ม เพิ่มขึ้นอีก
มื้อนี้เท่าไหร่ก็
เก้าสิบเจ็ดครับ
เก้าสิบเจ็ดแต้มครับมื้อนี้ก็ถือว่ามีผลงานที่ชัดเจนแล้วครับให้พี่ให้น้องเขาได้รับชม จังใดก็ฝากติดตามผลงานแล้วก็ทีมงานของลูกจ้างอิสระไปเรื่อยๆนะครับ
เบิ่งไอ้ถามเนี่ยน่ะเอา
ครับ
พากันเอาอย่างดักคือจังได้คักได้แน่แท้
โอ้ยังดักผลิตภัณฑ์ของเขาเดี๋ยวอยากโห่เตี่ยนี่ครับ
อ่า เอาอีหยังแน่เอาอีหยังอีหยังแน่เป็นเงี้ยมันน่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเขากันนี่แหละครับหัวเชื้อดักหนู
อ่า
หกจี ครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเขามาได้นี่แหละครับอยู่ใต้คลิป
ใส่ข้าวโพดติ ใส่ข้าวโพดบ่
มีตัวอย่างมาให้เบิ่งว่าเอาข้าวโพดมาหั่นเป็นชิ้นนี่เอานี่ครับเนี่ย
เออ
นี่ครับข้าวโพดเขาจะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เขาก็จะเอาเสียบเข้ากับ
เออ
เสียบเข้ากับแล้วเขาก็จะฉีดอันนี้ใส่นะครับสองเทื่อ
เออ
เนาะตัวอย่าง
อืมนี่ครับเนี่ยเอาแบบนี้เลยเนี่ยง่ายๆเนี่ย
ผู้ใดสนใจก็สั่งมาบัดนี้
นะครับ หรือว่าเขาสิใส่เป็นฉีดใต้แทนข้าวโพดก็ได้คือกันครับ ก็ฉีดสองเทื่อ แค่นั้นแหละครับเราก็วางดักตามทางหนูเลยถ้าถ้ามันมีมันก็สิติดนั่นว่า
หาบ่มีก็บ่กิน
อืม มันบ่มีก็บ่ติดละครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่น้องแล้วเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุก sub ทุกเม่นทุกการรับชมครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี บุญรักษาพระคุ้มครองปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านครับผม สวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับผม เอาครับจัดแจงแบ่งหนูกันละครับวันเนี้ย เอา พันเยี่ยมคือเอาแต่ตัวใหญ่ๆแท้
เพิ่นได้เด้
เอาโอเคนี่แหละครับเขาก็จัดแจงแบ่งกันแล้ว
นี่สิว่าได้ นี่สิว่าได้กบมื้อเนี่ย
เขาก็สิเดินทางกลับบ้านละครับวันเนี้ย
นี่นี่สิว่าได้กบ
คิดว่านี่กบสิ
นะครับแต่ละคนแต่ละคนเขา
ได้หนู
ก็สิ ล่ำลากัน ว่าจังไดก็พันด้วยรักและห่วงใยจากทีมงานลูกจ้างอิสระอันวะอืมพันใหญ่เขาว่า ด้วยรักและห่วงใยจากทีมงานลูกจ้างอิสระ จังใดก็ฝากติดตามไปเรื่อยกันเรื่อยๆครับครับ
อืม
ผลงานชัดเจนครับเมื่อเนี่ย ไปครับล่ำลากันแต่เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าครับผม
ถือแต่หม่องเก่าเว้ย
สวัสดีครับ